วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการติดตั้งคลีทง่ายๆด้วยตนเองนะครับ จากอุปกรณ์ Paddle Cleat 2 จาก ergon นะครับผม อุปกรณ์ชิ้นนี้มีชื่อว่า Paddle Cleat 2 รุ่น TP1 จากแบรนด์ ergon นะครับ มีไว้สำหรับติดตั้งคลีทโดยเฉพาะเลย โดยจะแบ่งรุ่นของ Shimano นะครับ แล้วก็ของ Look นะครับ ก็เราสามารถเลือกใช้ เฉพาะรุ่นได้เลยนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้มดจะมาสาธิตวิธีการติดตั้งของ Shimano ตัวนี้นะครับ เราขออนุญาตเก็บ Look ไว้ก่อน นะครับ เราจะมาดู ลักษณะของเครื่องมือตัวนี้นะครับ ว่ามีลักษณะภายนอกเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีตาราง มาให้เรา วัดนะครับ แล้วก็มีคู่มือเป็นแมนนวล ภาษาอังกฤษตรงด้านซ้ายแบบนี้ นะครับ ข้างในเปิดมาเป็นแบบนี้จะมีคู่มือเป็นภาษาอังกฤษเป็นแมนนวล นะครับ1 ชิ้น แล้วก็สติกเกอร์ mark จุดของรองเท้านะครับ เดี๋ยวก่อนอื่น มดขอ ติดตั้งคลีทที่ตัวรองเท้าก่อนนะครับ เบื้องต้นเราติดตั้งทีละข้างแบบนี้นะครับ เป็นทั่วไปเลยนะครับ ทีนี้การติดตั้งคลีทเราจะ ขันหลวมๆไว้ก่อน นะครับ ไม่ล็อกแน่น เพราะเดี๋ยวเราจะมาตั้งค่าของคลีทให้เหมาะสมกับลักษณะเท้าของเราครับ เมื่อเราติดตั้งคลีทตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะ ติดตั้งให้มันขยับได้แบบนี้นะครับ ทำทั้งสองข้าง ทำทั้งสองข้างข้างซ้ายข้างขวาให้มันขยับได้ เพื่อเราจะไปตั้งให้มัน ถูกต้อง โดยใช้เครื่องมือตั้งคลีทของ ergon ตัวนี้ ต่อมาเราจะเอารองเท้าคลีทของเราเนี่ยครับ มาทำการติดสติกเกอร์ mark จุด นะครับ ขั้นแรกเราจะต้องดึงสติกเกอร์ออกมา ติดที่ตัวความจุดที่กว้างที่สุดของตัวเท้าเรานะครับ จุดที่กว้างที่สุดของเท้าเราก็คือตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนิ้วโป้งจะ mark ไว้แบบนี้ นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็คือจุดกึ่งกลางของตัว ส้นเท้าเรานั่นเองนะครับเพื่อทำให้มัน ไม่เบี้ยวเราติดตั้งแบบนี้ วัดตรงจุดกึ่งกลางตรงนี้นะครับ ของส้นรองเท้า ทำการติดตั้งไปเลย นะครับ เสร็จแล้วเราเอาคลีท ตัว ข้างขวานะครับ ใส่ที่ตัวเพจข้างขวา คลีทข้างซ้าย นะครับคลีทข้างซ้ายใส่ที่ตัวเพจคลีทข้างซ้ายแบบนี้นะครับ แต่เราจะทำทีละข้างหมดขอทำข้างขวาก่อน เมื่อเราติดสติกเกอร์แบบนี้เสร็จแล้ว mark จุดที่กว้างสุดด้านหน้าแบบนี้ เราจะเอาคลีทเข้าไปฝังในเพจที่ข้างขวาในรองเท้าข้างขวานะครับ ขวางเข้าไปแบบนี้นะครับ เนี่ยครับมันจะพอดีของ Shimano แบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็แค่เลื่อนนะครับจุดตำแหน่งของคลีทที่มันขยับได้เล็กน้อยเนี่ยให้มันตรง แบบนี้นะครับ ปลายของสติกเกอร์ให้ชนให้ตรงกับหมายเลข2ตัวนี้เขียวๆนะครับด้านหลังขยับให้ตัว ปลาย ตรงกลางของส้นรองเท้าเนี่ยครับ ตรงกับ center นะครับแบบนี้ เสร็จแล้วเรา ทำการล็อกได้เลยครับผม นี่ครับ ล็อกให้แน่นเลยนะครับ เพื่อที่มันจะไม่ขยับและคลาดเคลื่อน นี่เรามาเช็คอีกทีนึงว่ามันถูกต้องไหม โอเคถูกต้องเราก็ไปทำแบบนี้กับอีกข้างหนึ่ง นะครับ ก็คือติดสติกเกอร์ ใหม่ mark จุดไว้แล้วก็ใช้เครื่องมือ ล็อกได้เลยนะครับ เมื่อเราล็อกเรียบร้อยแล้วรองเท้าคู่นี้เราสามารถใส่ปั่น จักรยานของเราได้เลยนะครับ มันจะทำให้ประสิทธิภาพของการปั่น ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็ถูกตำแหน่งของเท้ามากขึ้นนะครับการใช้คลีทถือว่ามันเป็นส่วนสำคัญมากๆสำหรับนักปั่นนะครับยิ่งได้รองเท้าที่เหมาะกับรูปเท้าแล้วยิ่งจะช่วยทำให้การปั่นเนี่ยครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ขอให้มีความสุขกับการปั่นจักรยานนะครับ